สวัสดีครับ ผมในฐานะเจ้าภาพวันนี้ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่เสียสละมาในงานนี้ขอขอบคุณครูรักด้วยครับ ขอขอบคุณพี่ปุ้ยตีสิบขอขอบคุณศิลปินค่ายทรูอะคาเดมี่แฟนตาเชีย ทุกๆคนที่มาในงานนี้ขาดตกบกพร่องอะไร ผมขอรับผิดชอบ เพราะว่าคาดไม่ถึงว่าคนจะเยอะขนาดนี้ คาดไม่ถึงจริงๆเลยครับขาดตกบกพร่องต้องขออภัยด้วยอย่างน้อยพ่ออีกต้องว่าผมคนนึงแล้ว <laughs> นะครับขอโทษด้วยนะฮะถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็ขอโทษด้วยครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะในนามคุณแม่นะคะเอ่อถ้าหากมีสิ่งอะไรที่มัน ไม่พร้อมไม่บกพร่องไปนะขอโทษด้วยนะคะนะกราบขอบคุณทุกท่านที่มาในงาน คือถ้าถามว่าจะต้องเอ่ยชื่อคงไม่หมดแน่นะคะขอบคุณจริงๆแล้วก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มและปิติจริงๆขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับท่านเจ้าภาพได้กล่าวแสดงความขอบคุณนะครับ จริงๆท่านพูดอย่างถ่อมตัวนะครับงานของท่านนั้นจัดได้ดีมากทีเดียวบรรยากาศเป็นกันเองมีแต่มิตรไมตรีมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของท่านผู้มาร่วมงานนะครับ ครับก็คงจะ ลำดับสุดท้ายนะครับพ่อนาคชาญณรงค์หรือพ่อนาคอ๊อฟคงจะได้กล่าวขอบคุณ กับท่านผู้มีเกียรติอาจจะกล่าวแสดงความรู้สึกกับคุณพ่อคุณแม่กับญาติผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่พ่อนาคอ๊อฟได้มีวันนี้คงจะปลื้มใจมากทีเดียวเรียนเชิญพ่อนาคอ๊อฟครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กระผมขอขอบคุณ ญาติพี่น้องครับผมที่ช่วย ออฟเนี่ยทำงาน บวชของออฟเนี่ยจนประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับขอบคุณคุณรักขอบคุณพี่ปุ้ยขอบคุณพี่เหน่งพี่ที่ทรูแฟนเชียด้วยนะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยครับผม ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องนะครับสองคนนั้นพ่อกับแม่ผมรับผิดชอบไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ครับ <laughs> ฮะลงที่คุณพ่อคุณแม่ได้เลยครับ จะบอกว่า ลูกลูกผู้ชายครับเกิดมาในชีวิตครั้งหนึ่งก็คือการบวชครับผมก็หวังว่าออฟจะตั้งใจ ทำให้เต็มที่ครับสัญญากับทุกคนครับแล้วก็ บวชระยะเวลา ยี่สิบ วันครับก็ กราบออกมาแล้วก็ขอให้ ให้ให้ให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับแล้วก็รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับกล่าวแสดงความรู้สึกได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ Off วี สอง จาก เอ เอฟ หก นะครับ ช่วงนี้คงจะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่และพ่อนาคพักก่อนเดี๋ยวสักครู่คงจะเชิญมาร้องเพลงน้องพ่อนาคตอนตอนนี้รับประทานอาหารก่อนครับตอนนี้ช่วงนี้นะครับผมจะ คงจะให้เรียนเชิญ ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานได้พบปะกับ